ครับสวัสดีครับพี่น้อง สุขขีมันเสมอมันเครือเก่าความสุขให้แล่นเข้าความเศร้าให้แล่นหนีเด้อพี่น้อง หลังจาก พาพี่น้องมาปลูกบักโม พี่น้องเอ้ย ปลูกบักโมไว้ เป็นเดือนแล้วพี่น้องเขาก็สิเกิดมันหนาว อากาศมันหนาวมันบ่ค่อยเกิด ก็เลย ปลูกเป็นไร่หมดนี้พี่น้อง จาก จากนี่มาพี่ ฮอดพี่ละฮอดโพ้นพี่ละครับ ฝั่งนั้นก็ปลูกบักทั่ว ปีนี้ปลูกยากพี่น้อง เกิดยาก กำลังสิเกิดอยู่ แต่ความที่ขึ้นมาก็มีพี่น้องฟังทั้งนี้คือกัน นี่เกิดยาก เกิดยากครับพี่น้องมอง โอ้ยมันหนาว ปีนี้มันหนาวว่ามีหมอกเลยนะพี่น้องเย็น สีเที่ยงแล้วยังเย็นอยู่ มีเมื่อคืนนี่อากาศอบอุ่นน้อยหนึ่ง แต่ก็เปิดก็สิได้มาสามพี่น้องเอ้ย คันมันสามก็สิใช้ ใช้แบบ เพาะ พันธุ์เพาะเมล็ดใส่ตะกร้า อันนั้นเอา จังสิเอามาเหน็บ มาปลูกบักถั่วดินให้นี่ครับปลูกถั่วลิสง ถั่วลิสงให้นี่หมดไทยนี่พี่น้องไร่หนึ่งพุ่นน่ะ ไร่นี่ เบิดไทยหมดละ แต่เกิด เกิดพี่น้องมันเกิด เกิดน้อยๆนึง ได้มาพรวนดินไว้นี่ ถั่วลิสงครับถั่วลิสง พรวนดินไว้ฟังทั้งนั้นก็ พรวนดินไว้ครับ เรามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง กำลังสิเกิดก็มีพี่น้อง มัน เป็นดินคล้ายๆดินทามก็บ่แม่นเป็นดินทรายก็บ่แม่นเป็นดินแข็งๆเป็นดินโทมเพิ่นว่า ประเภทปลูกข้าวปลูกนี่ก็งามอยู่ครับคันมันเกิดบ่ได้ยกร่องครับ ลองทดลองทดสอบเบิ่งให้เขาเจ้าปั้นแล้วก็เลยมา สักลุงลุงเสียบ เกิดเป็นปลูกรถครับ นี่ฟังนี่ก็ มีแน่อยู่ครับนี่เกิดอยู่ กำลังสิเกิดขึ้นอยู่ เอาพรวนดินไว้นำแน่ ฟังนี่บ่ทันได้พรวนอยู่นี่ฟังนี่มีอยู่ นี่ครับนี่ น้อง นี่ครับ หลังจากเขาจะมาตัดอ้อยขึ้นครับอ้อยปีนี้ อันนี้ได้มาตัดอ้อยอีกได้พี่น้องเลยฟังทั้งนี้ปลูกไม้ก็ กำลังเกิดครับ อ้อยก็ดี อ้อยกำลังเกิด ฟังทั้งนี้ก็เกิดดีได้พี่น้อง เกิดดี นี่กำลังที่เกิด ฮอดนี่ทั้งนี้มันแดดมันนั่น มันเขาเจ้าไทยบ่ถือก็เลยบ่ได้มาใส่ นี่ มาเบิ่งให้อ้อยพี่น้อง กำลังที่เกิด ปลูกอ้อยสี่ไร่ เพิ่ม เพิ่มอีกครับ กำลังสิปลูกเกิดครับ กำลังสิเกิดเป็นแถวเป็นแถวอยู่ ปลูกอ้อย พี่น้อง มาสามไว้กับท่านเกิด กำลังที่เกิดครับ มันหนาวอากาศหนาวพี่น้องมันเกิดยาก มันสิ ชะลอมันบ่อับบ่บ่บ่เอาบ่อบเอา เพิ่นว่าดินมันบ่อบ แต่ว่าดินมันก็ ซุ่มอยู่เด้พี่น้องมันเปียกอยู่ ดินมันก็ซุ่มมันก็เปียกอยู่ แต่ว่ามันละเกิดยากครับพี่น้อง บ่อนเกิดก็เกิดบ่อนกำลังสิเกิดก็มี วันนั้นเพิ่นมาตัดอ้อยออกแล้วเมื่อวานแล้วเมื่อวาน ขนออกไปเมื่อวาน โรงงานอ้อย ผู้ใดเฮ็ดอ้อยก็ อย่าเผาเด้อครับ เขารณรงค์บ่ให้เผาละ เขาเซาให้เผาแล้วครับ โรงงานมาซื้อ ต้องตรวจสอบ ซะก่อน โรงงานก็ได้ เขาเจ้าบ่อยากซื้อ นี่ครับ ให้ได้ได้มาต่อซองหน่อยพอเส้นพี่น้องต่อซองก็จะได้มาสูบน้ำใส่ ใครอยู่ สายน้ำมันถึงอยู่พี่น้อง ก็สิถึงพี่พอดี ก็จะได้สูบน้ำลงใส่ เป่งน้ำลงไปใส่พี่น้อง นี่ ใครดอก อ้อยมันถึกน้ำหลายๆมันก็บ่ มีปัญหา ขออภัยว่าจะได้มาตัดออกเด้อพี่น้อง มาตัดก่อไผ่ก่อนี่ออกโพนนี่บ่ทันได้มากอยู่ ปีหน้าสิได้โละใส่กันเลยครับ สิได้โละใส่กันรถ คูสา โละจาก คันเจ้าบ่โละก็สิโละพี่ล่ะครับพี่ โพนนี่ก็สิได้เอาออกแล้วซ้อมเบิ่ง เขาเจ้าโละออกให้ นี่มาตัดต่ออ้อยครับ ต่ออ้อย มาตัดออก อัปเดต บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งท้องนาท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งดน ปลูกบักโมก็โอ้ เกิดยากครับพี่น้อง มันต้องปลูกช่วงเดือนตุลาครับ ช่วงเดือนตุลาธันวามาพฤศจิกา ช่วงพฤศจิกานี่ครับ ช่วงปีนี้ผมมาปลูกธันวานี่พี่น้องธันวายังบ่ได้มันบ่มีหมอกเลยปีนี้มันหนาวจั่งใดบุ หนาวลมหนาวแห้งๆเย็น อากาศแห้งๆอากาศบ่มีหมอกปี สองสามปีขึ้นหลังผมปลูก ปลูก บ่ได้ไถดีปานนี้ครับบ่ได้เฮ็ดดีปานนี้ซ้ำพี่น้อง บ่ได้ไถซะก่อนบ่ได้พรวนดินโอ้บ่ได้พรวนบ่ได้ปั่นซะก่อนซ้ำ เกี่ยวข้าวออก เป็นฟางจั่งซั้นต่อฟางต่อเฟืองจั่งซั้นก็ก่น ตัดร่องกะว่าสิปลูกร่องใดก็ตัดเอาเครื่องตัดหญ้าตัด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 แล้วก็ก่น ก่นปลูก ก็ได้ผลได้แล้วพี่น้อง ลูกใหญ่ลูกโลสองสามโลก็ได้อยู่ แต่ปีนี้ติ ตั้งแต่ธันวาพู้นน่ะพี่น้อง ธันวามกราเข้ามาแล้วกลางมกราเข้ามาแล้ว บักโมก็บ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่ไปบ่มาแล้วโอ้ยใกล้สิฮอดจักหน่อยเพิ่นว่าเดือน กุมภามีนาเข้าเมษาสองสามเดือนต่อไปก็สิได้เฮ็ดนาอีกแล้วพี่น้อง สิอัปเลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็สิได้มาไถ ไถบัดนี้ก็สำบายแล้วพี่น้องไถปั่นหว่าน พ่นเอา พ่นก็ดีหยอดก็ดีพี่น้อง เก็บบรรยากาศไปพี่น้อง ชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้อง อยู่นำไร่นำนา ปีนี้เขาเจ้ารณรงค์ไม้จุด อ้อย ได้ตัด อ้อยสด ได้ตัดอ้อยสดแหละครับ ปลูกหลายครับ ราคาอ้อยก็ดีราคามันก็ดีคันราคามันดีก็ เห่อไปปลูกมันราคาอ้อยดีก็เห่อมาปลูกอ้อย ผลผลิตมันล้นตลาดบัดนี้ก็ลดราคาได้บัดราคาก็หลาย คันมันน้อยก็ราคาดีคันมันของหลายก็ราคาน้อยลดลงตาม สภาพครับผม เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง นี่นะครับ บรรยากาศยามไร่เนี่ยยามแล้งครับพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยามแล้งก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะบรรยากาศ ยามสิเข้าหน้าแล้ง กลางฤดูหนาว จักหน่อยก็ฤดู หนาวไปแล้วก็ฤดูร้อนเด้บัดนี้พี่น้อง สิเป็นฤดูร้อน เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับ อัปเดตให้พี่น้องท้องทุ่งท้องท้องไร่ท้องนาให้พี่น้องเบิ่งครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับกับช่องประจักษ์ วิถีแบบชาวนาประจักษ์ Channel ครับ ขอบคุณหลายๆที่ ให้การสนับสนุน เป็นช่องใหม่ครับช่องเล็กๆน้อยๆเอาบรรยากาศท้องทุ่งท้องไร่ท้องนามาให้พี่น้องเบิ่ง กับฤดูกาล ยามเกี่ยวข้าวยามขุดมันมื้อล่ะพี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ่ง ปลูก ผักปลูก พืชสวนครัวปลูก พืชต่างๆก็ลงมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เที่ย มีรูปแบบใด ออก ก็ได้ผลผลิตดีบ่ดีก็สิได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกำลังเกิดนะพี่น้อง กำลังสิเกิด จะได้มาพรวน จะได้ไม่เอาบักจก บักจกพรวน เหงาพรวนนั่นให้เพิ่น เอาปุ๋ยหยอดไปนี่ครับมันก็สิได้อยู่พี่น้องจักสิได้น้อยได้หลาย สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงนะครับเด้อ แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงอายุวรรณะสุขะพละ โชคดีร่ำรวย มื้ออื่น มื้อโชคมื้อหวานหมานให้พี่น้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพู้นล่ะครับ โชคดีเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงสวัสดีครับ